สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อายุ 52 ไม่ยอมแก่ หน้าใหม่เข้าที่ สวยปังมาก หน้าใหม่สวยเลิศ ต้อมรัชนีกร ไม่ยอมแก่ ในวัย 52 ปี 52 ปี ขอไม่ยอมแก่ เปิดหน้าใหม่ต้อมรัชนีกร ขึ้นเขียง โมทั้งหน้า สวยจริงไหม หลังเจอประเด็นดราม่า โดนชาวเน็ตแซะ หาว่าศัลยกรรมทำพิษ หน้าบวมเป่ง ไม่สวยเหมือนเดิม ทั้งที่เพิ่งไปทำมา ล่าสุดหลังเวลาผ่านไปกว่า 2 เดือน อดีตนางเอก ต้อม รัชนีกร ได้เลิกเปิดหน้าใหม่ ที่บวมลดลง และเริ่มเข้าที่ให้ดูกันชัดๆ บอกเลยว่าแค่ 2 เดือน แต่สวยเป๊ะ และเด็กลงมากๆ เชื่อว่าถ้าบวมลดกว่านี้ ความสวยต้องมียอนกว่าเดิมไปอีกแน่นอน หลายๆ คนก็ยังเอ่ยปากชมด้วยว่า ใบหน้าของต้อมรัชนีกรณเวลานี้ ดูกระชับ ดูสวยละมุน และดูเด็กอ่อนกว่าวัยขึ้นมาก จนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า อายุเข้าสู่วัย 52 ปีแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ